ตำรวจคุมตัวนายแบงค์เข้าสอบสวนทันทีที่ติดตามจับกุมตัวได้นะคะแต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำซึ่งนายแบงค์เนี่ยถือว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มผู้ที่ก่อเหตุค่ะ การตรวจยึดบุหรี่ไฟฟ้าของกลางได้เกือบ500ชิ้นรวมมูลค่า 65,000 บาทที่กลุ่มผู้ต้องหาปล้นไปจากตู้คอนเทนเนอร์เก็บของกลางภายในการท่าเรือแห่งประเทศไทยเมื่อกลางดึกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 เปิดเผยว่าตอนนี้ติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้ครบถ้วนทั้ง7คนแล้วเป็นผู้ต้องหาที่ทำหน้าที่รับฝากของกลาง1คนมีอีก1คนที่เป็นกลุ่มก่อเหตุปล้นทรัพย์ในการสอบสวนกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกจับมาเมื่อวานต่างให้การซัดทอดนายแบงค์ว่าเป็นคนที่วางแผนทุกอย่าง ส่วนจะมีคนที่เกี่ยวข้องทำหน้าที่ในการชี้แจงในการชี้เป้าหมายให้กับกลุ่มผู้ต้องหาหรือไม่อยู่ระหว่างการสืบสวนค่ะ
คือในเบื้องต้นเนี่ยนะครับในเบื้องต้นเนี่ย จากกลุ่มผู้ต้องหา5คนที่เราจับกลุ่มมาเนี่ยให้การว่าข้อมูลทั้งหมดในแบงค์เป็นคนรวบรวมมา และก็ชักชวนคนเหล่านี้มาร่วมก่อเหตุนะครับแต่เราก็ยังไม่ปักใจเชื่อซะทีเดียวนะครับเชื่อว่าอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่าขอดูเรื่องของพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับ
นายเฉลิมศักดิ์บัวแก้วผู้อำนวยการส่วนของกลางกรมศุลกากรเปิดเผยว่ากรณีการตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ภายในกรมศุลกากรเกี่ยวข้องหรือไม่นั้นขอให้ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนแต่จากพฤติการของกลุ่มผู้ต้องหาน่าจะเชื่อได้ว่าเป็นการก่อเหตุในลักษณะสุ่มเปิดตู้จาก55ตู้กลุ่มผู้ก่อเหตุเปิดไป5ตู้ด้วยกัน
เชื่อได้ว่าเขาเป็นการสุ่มในการเปิดตู้คอนเทนเนอร์แต่ละตู้นะครับ ซึ่งเราทราบกันว่ามีการตัดกุญแจนะครับจำนวน 5 ตู้คอนเทนเนอร์ด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเขาชี้จุดได้ว่าเป็นตู้ไหนที่เป็นตู้บุหรี่ไฟฟ้าที่เขาต้องการขโมยนะครับ เขาน่าจะตัดตู้นั้นเป็นเพียงตู้เดียวนะครับ ซึ่ง จากที่พบนะครับเขามีการตัดถึง 5 ตู้ เมื่อพบตู้ บุหรี่ไฟฟ้าที่เป็นเป้าหมายของเขา เขารีบขนขึ้นไป แต่เขาขนไปได้แค่3 ห่อเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นคาดว่ามีรปภ.ซึ่งมาสังเกตการลาดตระเวนเห็น ทำให้เขารีบเร่งหลบหนีไปนะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะมีนายบุญนาคสวัสดิ์สุขเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยการท่าเรือแห่งประเทศไทยเสียชีวิตเพราะว่าถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุขับรถตู้เฉี่ยวชนขณะที่พยายามสกัดไม่ให้หลบหนี ผู้ต้องหาทั้ง5คนจะถูกส่งตัวฝากขังตามขั้นตอนในวันพรุ่งนี้ในความผิดร่วมกันปล้นทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนร่วมกันบุกรุกเคหสถานอาคารเก็บรักษาทรัพย์หรือสำนักงานร่วมกันทำให้เสียทรัพย์และซ่องโจรรวมคนละ5ข้อหา ขณะที่นายแบงค์นอกจากความผิดใน 5 ข้อหานี้แล้วนะคะ ยังมีข้อหาฆ่าผู้อื่น เพื่อเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์ที่เกิดแต่การที่ตนได้กระทำความผิด เพื่อปกปิดความผิดของตนหรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญารวมเป็น 6 ข้อกล่าวหา เพราะว่านายแบงค์เป็นคนที่ขับรถตู้เฉี่ยวชนรปภ.ก็คือนายบุญนาคค่ะ